มันจะไม่ได้
อ่ะ
กดนี้
พร้อมกันแล้วนะลูกนะ เดี๋ยวใครมาทีหลังเดี๋ยวคุณค่อยทวนให้เพื่อนเป็นรายบุคคลไปแล้วกัน
กดตรงนี้ใช่ไหม
โอเค ไปกันเลยนะคะ สวัสดีเป็นทางการอีกครั้งนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ อ่ามาพบกับวิชาคณิตศาสตร์นะลูกนะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้คือ การสลับที่ของการบวก นะคะ
เออ
การสลับที่ของการบวก
จ่ายเอ็นไป
ยังจำการบวกกันได้ไหมลูกเพิ่มหรือลดคำตอบที่ได้เพิ่มขึ้นหรือลดลงลูก
ไป มวยตรงนี้
เพิ่มหรือลดลูก
เพิ่มครับแน่นอน
อ๋อ เพิ่มอ่าเพิ่มขึ้นนะคะ เพิ่มขึ้น
การสลับที่ของการบวก
อ่ามาทบทวนบทเรียนของเราในวันนี้นะลูกนะทบทวนบทเรียนจากคราวที่แล้วจำนวนแบบส่วนย่อยแล้วก็ส่วนรวมกับการบวก นะคะเมื่อกี้เด็กๆตอบคุณครูว่า การบวกคือการเพิ่มขึ้นนะคะเมื่อเราเอาสองจำนวนมารวมกันคำตอบได้นะคะ จะมีค่าเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ อ่าเด็กๆ อ่าคุณครูชี้เลขอะไรลูกตอบพร้อมกันดังๆ หนูเห็นเลขอะไรลูก ตอบดังๆลูกเลขอะไรคะ
ห้า ค่ะ
เดี๋ยวเราเรียนแบบตอบแบบส่วนรวมกันก่อนนะทุกคนได้ตอบพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทำเป็นรายบุคคลนะคะอ่าเด็กๆเห็นเลขห้านะคะ เลขห้านะคะยังจำส่วนรวมกับส่วนย่อยได้ไหมเลขห้า อยู่คนอยู่ตัวเดียวหรือเลขเดียวแสดงว่าเป็นส่วนรวมหรือส่วนย่อยคะเด็กๆ
ส่วน
ศูนย์ย่อ
ส่วนรวมค่ะ
อ่าบางคนก็
รวม
ตอบเข้ามาถูกต้องแล้วนะคะ ห้าเรียกว่าส่วนรวม ส่วนย่อยจะแยกออกเป็นสองกลุ่มนะคะ ส่วนย่อยแยกออกเป็นสองกลุ่มสามรวมกับจำนวนใดได้ได้เท่ากับห้า พอยังจำได้ไหมลูกว่าเราจะหาคำตอบได้โดยวิธีการใดบ้าง
สองค่ะ บวกสอง
สามบวกอะไรได้ห้าลูก
สอง
สามบวกสองเก่งมากลูกไปดูเฉลยนะ
พอได้แล้ว ไป
อ่าถูกต้องเก่งมากค่ะ
กันได้ตัวพวกกันว่าตุ่มมาตรงนี้
ต่อไป นะคะส่วนรวมยังเป็นห้าเหมือนเดิมแต่ส่วนย่อย
เนี่ย ตุ่มมา
นะคะ
จะเก็บ
เปลี่ยนไปแล้ว
ตุ่มมาตรงนี้ตัวลูก
มีสี่ สี
กันเลยอ่ะ
่เป็นส่วนย่อยของห้าสี่รวมกับจำนวนใดได้
มันมาไม่ต้องเดินมาแต่ว่าไม่มีในตรงนี้
ได้ห้านะคะ
ไม่
อ่าสี่รวมกับจำนวนใดได้ห้า
ชูเลยนะ
ตอบได้ไหมลูก
หนึ่งค่ะ
เนี่ยกินไป
อ่าเอา
เอง
ตรงนี้
สี่เอาสี่ไว้ในใจแล้วก็นับไปให้ถึงห้าเอา
โอเค
ตายกินไป
นับพร้อมกันสี่แล้ว สี่แล้ว
ห้า
สี่แล้วห้าแสดงว่านับต่อไปอีก อีกเท่าไหร่ลูก
เออเรียบร้อยลูก
อีกหนึ่งเก่งมากค่ะอ่านะคะอีกหนึ่งนะคะ
หนึ่ง
ต่อไปนะคะเมื่อกี้กลับมานะคะครูแอบเฉลยแล้วข้างล่างนะคะ ต่อไปเพราะฉะนั้นห้านะคะห้าเป็นส่วนรวมเพราะฉะนั้นหนึ่งบวกสี่เป็นส่วนย่อยของห้าอ่ะประโยคสัญลักษณ์ก็คือห้าเท่ากับหนึ่งบวก บวกอะไรลูก
สี่
บวกสี่อ่ะต่อไปแบบต่อไปส่วนรวมยังเป็นห้าเหมือนเดิมนะลูกนะแต่รูปแบบเขียนได้หลายแบบต่อไปแบบที่สาม
บวกกับศูนย์
จำนวนใดรวมกับห้าแล้วได้ห้า
บวกศูนย์ ศูนย์
อ่า มีอยู่อ๋อมีคนตอบถูกแล้วบอกว่าเลขอะไรลูก
ศูนย์ ห้า
อ่าห้าบวกจำนวนใดเท่ากับห้าเพราะฉะนั้น
ห้าบวกศูนย์
ตอบศูนย์นั่นเองนะคะ
ศูนย์
กับห้า
การรวมกับศูนย์แสดงว่าจำนวนใดก็ตามรวมกับศูนย์ก็เท่ากับกับจำนวนนั้นห้ารวมกับศูนย์ก็เท่ากับห้านะคะศูนย์รวมกับห้าเพราะฉะนั้น อ่าห้าเท่ากับศูนย์บวกห้านั่นเองนะคะเด็กๆอ่าไปกันต่อเลยนะลูกนะเดี๋ยวค่อยกลับมานะคะเป็นรายบุคคลนะคะตอนนี้ อ่า
ค่ะ
ต่อไป อ่านประโยคสัญลักษณ์ตามครูนะลูกนะสามบวกสอง
ฝากพี่เปิ้ล
สามบวกสองเท่ากับเท่าไหร่ อ่าอ่านตามไหม ไม่ได้ยินเสียงเลยขออีกครั้งได้ไหมลูก สามบวกสองเท่ากับเท่าไหร่
ห้า ห้า
นี่คือประโยคสัญลักษณ์นะคะสามบวกสองเท่ากับเท่าไหร่นะคะ
ห้า ห้า
อ่าสามบวกสองเท่ากับห้านะคะสิ่งที่เรานะคะเรียนก็คือการสลับที่ของการบวกแต่เราก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูก่อนว่าสามบวกสองเท่ากับเท่าไหร่ อ่าสามนะคะวิธีการคิดนะคะ เอาสามไว้ในใจแล้วก็ยกมาสองนิ้วก็ได้ลูกแล้วก็นับต่อไปนะคะสามแล้วสี่ห้าอ่ามีคนตอบถูกเก่งมากเลยนะคะเก่งมากนะคะมีกระเป๋านะคะครูมีตัวอย่างมาด้วย มีกระเป๋าสามใบ อ่า กับกระเป๋าอีก สองใบก็คือสามบวกสองเท่ากับเท่าไหร่อ่ะลองนับกระเป๋าดูไหมลูก
ไป
ลองนับกระเป๋าดูไหมมีคนตอบถูกไปแล้วแต่ว่า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่ามีกระเป๋าห้าใบไปดูคำตอบกันเลยลูก อ่าเก่งมาก แล้วถ้าแล้วถ้า
น้องเอาชื่อที่อยู่
แล้วถ้ากระเป๋าสองใบ กับกระเป๋าสามใบล่ะลูก นะคะจากสามกับสองเป็นกระเป๋าสองกับสามสองบวกสามเท่ากับ
ห้า ห้า
เท่าไหร่ลูกเท่ากับห้าเก่งมากได้ยินเสียง ชัดเลยลูก นะคะ อ่านะคะอันนี้เป็นประโยค
ไม่ใช่ต้องกดนี่ใช่เหรอ
สัญลักษณ์การบวกสลับที่นะลูกนะ
เอามาใกล้ๆปากก็พอ
จากสามบวกสองเท่ากับห้าสลับที่ก็คือสลับที่จากสามเป็นตัวตั้งนะคะ
ห้า
จากสามเป็นตัวตั้ง
อย่าไปทำบ่อยๆเพื่อน
จากสามเป็นตัวตั้ง เราสลับมาเป็นตัวบวกสองจากตัวบวกเราสลับมาเป็นตัวตั้งนะคะ เรียกว่าการบวกสลับที่คำตอบยังคงมีค่าเท่ากันนะคะจำนวนสองจำนวนบวกกันสามารถสลับที่กันได้ ไปดูตัวอย่างข้อต่อไปนะลูกนะ อ่ามีไอศกรีมมีไอศกรีมกี่แท่งลูกมีไอศกรีมกี่แท่งใครใครใครตอบได้บ้างอ่ะลองนับดู อ่ะเริ่มเลยเริ่มเลย
เบาๆนะ
อ่ะใครใครนับอ่ามีคนตอบแล้วว่าแปดมีไอศกรีมทั้งหมด แปดนะคะแปดอ่ะ แปดบวกสองแสดงว่าเพิ่มหรือลดลูกบวก
ได้ บวก
เพิ่มค่ะ
เพิ่มเก่งมากอ่ะมีอยู่แปดเพิ่มอีกสองแสดงว่า
เขาถามว่าเพิ่มหรือลด
เพิ่ม
ต้องเอามารวม กันอ่ะแปดไว้ในใจยกมาสองนิ้วแปดแล้ว
ที่ ที่
แปดแล้วอะไรลูก
สิบ เก้า
เก้า เก้าแล้วอะไรลูก
สี่
สิบอ่ะเก่งมากอ่่ะเก่งมากลูก
สี สิบ
เก่งมากไปต่อนะคะต่อไป ไอศกรีมสองมา
สอ ง
สอง บวกแสดงว่าเพิ่มอีกอ่าแปด
Bopeng.
แปด
สองรวมกับแปดเป็น
หนึ่ง สองบวกแปดก็เท่ากับสิบ
เป็นเท่าไหร่ลูก
สิบค่ะสิบ
เป็นสิบอ่าเก่งมากนะคะเก่งมากนะคะ
สอง
แปดบวกสองเท่ากับสิบสองบวกแปดก็เท่ากับสิบแสดงว่าเราสลับที่ กันนะคะสลับที่ตัวอะไรก็สลับที่จากตัวตั้งไปเป็นตัวบวกจากตัวบวกมาเป็นตัวตั้งนะคะนี่คือการสลับที่ของการบวกคำตอบยังคงเท่ากับสิบเหมือนเดิมใช่ไหมลูกถึงแม้สลับที่ไปแล้วไปตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะไปตัวอย่างต่อไปกันเลย อ่ะ หนึ่งบวกเจ็ดเท่ากับอ่ะมาดูว่าอ่ะมีส้มกี่ผลลูก มีส้มกี่ผลตอนนี้ มีส้มกี่ผลลูก
ค่ะ
หนึ่งผลกับส้มอีกเจ็ดผล
ค่ะ
หนึ่งกับเจ็ดรวมกันเป็น
สองสาม
อ่าเจ
แปด
เจครับส้มหนึ่งผลกับเจ็ดผลรวมกันเป็นกี่ผลลูก
แปด
แปดน้องแพมส้มหนึ่งผลรวมกับเจ็ดผลเป็นส้มกี่ผลลูก
แปด
นี่เจ๊
กี่ผลลูกน้องแพม
สี่สาม
อ่าส้มหนึ่งผลกับส้มเจ็ดผลรวมกันไปกี่ผลคะพี่ภูมิ
แปด
แปดครับถูกต้อง น้องปริมส้มหนึ่งผลรวมกับส้มอีกเจ็ดผลรวมเป็นกี่ผลลูก
แปดผลค่ะ
อ่าแปดผลค่ะอ่าต่อไป
สี่แปด เจ็ดหก
มังกรคะส้มหนึ่งผลกับส้มเจ็ดผลรวมเป็นกี่ผลลูก
มันค่าที่นั่น
แปดผล
มา
แต่ได้
แปดผลถ้าคุณครูจะให้มังกรระหว่างหนึ่งผลกับเจ็ดผลมังกรจะเลือกหนึ่งหรือเจ็ดลูก
เออตีได้ตีได้แล้ว
ไม่เลือกเลย น้องไบรท์คะส้มหนึ่งผลรวมกับเจ็ดผลเป็นส้มกี่ผลลูก
หยิบบทต่อไปเร็วเป็ด ต่อไปดังครูไม่ได้ยิน
แปดผล
แปดผลเก่งมากลูก ต่อไปกันตาอยู่ไหมลูกคุณครูไม่ไม่เห็นพี่กันตาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวข้ามพี่กันตาไปก่อนนะ วินโดว์ครับ วินโดว์ครับ วินโดว์เห็นครูไหมลูก พี่วินโดว์ครับ อ่าถ้างั้นคุณครูข้ามพี่วินโดว์ไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวคุณครูกลับมาหาพี่วินโดว์ใหม่นะลูกนะ อ่า ส้มหนึ่งผลกับส้มเจ็ดผลนะทุกคนเฉลยมาแล้วคือแปดอ่าเก่งมากลูกอ่ะต่อไปเรามาสลับที่กันดูนะลูกนะ อ่าทีนี้เราสลับที่เจ็ดเป็นเจ็ดบวกหนึ่งบ้างอ่า มีส้มเจ็ดผลกับส้มอีกหนึ่งผลนะคะ ได้เท่าไหร่ลูก น้องเพลงตอบก่อนเมื่อกี้
แป
อ่าน้องเพลงคะส้มเจ็ดผลกับรวมกับส้มอีกหนึ่งผลเป็นเท่าไหร่ลูกน้องเพลง
ด แปด แปด
แปด อ่าแปด คนอื่นล่ะคะลูกพี่ภาคินได้เท่าไหร่ลูก
แปด
พี่ภาคินแปดครับ
แปดครับ แปด แปด
อ่าวินโดว์ครับส้มเจ็ดผลกับส้มหนึ่งผลรวมมันปีกี่ผลลูก เจ็ดแล้วนับต่อไปอีกหนึ่งเจ็ดแล้วนับต่อไปอีกหนึ่งเจ็ดแล้วอะไรต่อพร้อมกันเด็กๆ
วินโดว์
แปดนะคะแปดไปดูเฉลยกันลูก อ่านะคะ
มองแต่ครูไม่ได้ยิน
มาดูประโยคสัญลักษณ์อีกครั้งหนึ่งนะลูกนะ อ่ามาดูประโยคสัญลักษณ์อีกครั้งหนึ่งเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับนะคะ หนึ่งบวกเจ็ดอ่านะคะหนึ่งบวกเจ็ดเท่ากับเจ็ดบวกหนึ่ง ระหว่างหนึ่งบวกเจ็ดและก็เจ็ดบวกหนึ่งผลบวกที่ได้ก็คือเท่ากับแปดเหมือนกันนะคะเราแค่สลับที่จากหนึ่งตัวตั้งก็กลายเป็นตัวบวกจากเจ็ดตัวบวกก็กลายเป็นตัวตั้งเพราะเรียกว่าการสลับที่ของการบวกนะคะคำตอบยังคงเท่าเดิมนะลูกนะ อ่ะ มาดูข้อต่อไปกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูมีภาพมาให้ อ่ะช่วยนับวงกลมหน่อยเด็กๆเร็วนับนับไว้ในใจแล้วเดี๋ยวครูถามทีละคนว่ามีวงกลมสีแดงกี่วงอ่ะพร้อมแล้วไปถามอ่ะคนแรกเลยน้องปริมมีวงกลมสีแดงกี่วงลูก
หกค่ะ
เออ มาไปที่เด็กยิ้ว
ไม่รู้เลย
อยู่กันเหรอ ถูกต้อง
อ่ะมีวงกลมสีแดงกี่วงลูก น้องปริม
หกค่ะ
หกค่ะน้องเพลงอะลูกนับได้กี่วง
เจ็ด คุณครูมาลูกอะไรอ่ะ
น้องเพลงปิดเสียงไปซะแล้ว อันดานับได้กี่วงลูก พี่อันดาก็ปิดเสียงไปซะแล้วพี่ภาคินนับได้กี่วงลูก พี่ภาคินนับได้กี่วงลูก
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกหกครับ
หกครับอ่าเก่งมากพี่วินโดว์ พี่วินโดว์ครับคุณครูมีวงกลมสีแดงกี่วงลูก พี่วินโดว์ครับ มังกรครับมังกรนับวงกลมให้ครูฟังหน่อยได้ไหมครับ หกครับอ่าเก่งมากครับ
เมื่อกี้โทรศัพท์ใคร
พี่ภูมิพี่ภูมิครับวงกลมสีแดงมีกี่วงลูก เท่าไหร่นะลูก
หก
หกครับเก่งมากพี่กันตานะวงกลมสีแดงหน่อยลูก คุณครูมีวงกลมสีแดงให้พี่กี่วงอ่าหกค่ะอ่าน้องแพมแล้วลูก
หกค่ะ
ไปเดี๋ยวห้านะ
น้องแพมนับได้เท่าไหร่ลูก
เดี๋ยวฝากแม่สาวด้วยนะ
หกค่ะ
อ่าหกค่ะ
บอกว่าดูมาแล้ว
ฝาก
อ่าคุณครู
เดี๋ยว
แม่สาวด้วย
มีวงกลมสีแดงหกวงใช่ไหมลูกอ่าคุณครูเพิ่มอีกหนึ่ง
เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยที่
เรียนชูของกูอ้อเดี๋ยว
หก รวมไปอีกหนึ่งเป็นเท่าไหร่เด็กๆ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แม่สาวก็เป็นไหมอ่ะ
เจ็ดค่ะ
เจ็ด
ก็ไม่เป็น
เป็นเจ็ดอ่ามาดูประโยคสัญลักษณ์กันนะลูกนะ
เจ็ดครับ
จากหกบวกอ่าหกบวกจำนวนใดเท่ากับเจ็ดอ่าจากภาพเราตอบได้ไหมลูกว่าหกบวกอะไรได้เจ็ด
หนึ่ง
หนึ่งค่ะ
บวกอะไรลูก
หนึ่ง หนึ่งครับ
ค่ะเก่งมากหกบวกหนึ่ง
ค่ะ
และหนึ่งบวกหกอ่าหนึ่งบวกหกคิดว่าได้เท่าไหร่ลูก
เจ็ดค่ะ
อ่าเจ็ดค่ะเก่งมากดังนั้นหกบวกจำนวนใดลูกหกบวกจำนวนใดได้เจ็ด
แค่นั่งไหนนะได้มาคุณ คุณแต่แบบ
หนึ่งค่ะ
หนึ่งค่ะ หกบวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งบวกหกอ่าระหว่างหกบวกหนึ่งแล้วก็หนึ่งบวกหกคำตอบที่ได้เหมือนกันคือตอบอะไรลูก
หนึ่ง เจ็ดค่ะ
เก่งมากอ่าไปดูตัวอย่างต่อไปอ่าคุณครูมีวงกลมสีแดงมาให้
เจ็ด
เป็น
กี่วงคะ
เอาได้ไหม
สี่ห้า
คุณครูให้เวลานับก่อน
ไม่ใช่เราไม่ไม่ได้
ใครตอบได้แล้วตอบเลยใครนับแล้วเสร็จแล้วตอบเลย
แปดค่ะ
แปดครับ
แปดค่ะ อ่า
แปดค่ะ
แปดค่ะเอาคนอื่นล่ะคะ
แปด
แปดครับเก่งมากครับเอาคนอื่นตอบอีกไหมลูก
นั่งลง
อ่าตอบอีกไหม อ่ามาช่วยกันนับอ้าวนับพร้อมกันหนึ่ง สอง
สอง
สาม
สาม
สี่ห้าหกเจ็ด
สี่ ห้าหกเจ็ด
แปดอ่าเก่งมากค่ะ
แปด
แล้วทราบไหมคะว่าคุณครูเพิ่มอีกกี่วงถึงจะถึงสิบ
กินกินบอลเนี่ย
ใครทราบบ้าง
สองค่ะสองวงค่ะ
สองค่ะมีคนตอบมาแล้วเอาเพิ่มไปหนึ่งนะเพิ่มไปสองแสดงว่าเพิ่มอีกสองนะคะ
หนึ่งสองสาม ห้าหก
แปดเพิ่มอีกสองอ่ะกลับมาดูประโยคสัญลักษณ์จำนวนใดบวกแปดเท่ากับสิบ
แปดเก้าสิบ สิบ สิบ
อ่ะมาดูภาพจำนวนใดบวกแปดลูกได้สิบ
ไม่อันนี้ได้สิบ
นี่
สอง
ตอบอะไรลูก ตอบอะไรคะ
หนึ่ง
คือแม่สิบถูกแล้วแต่คือสามารถ
หนึ่งสองสาม
อ่ะ
แปลง แม่สิบ
น้องแพมตอบอะไรลูกจำนวนใดบวกแปดแล้วได้สิบน้องแพมตอบอะไรลูก
สองค่ะ
สองค่ะน้องไปตอบอะไรลูกจำนวนใดบวกแปดแล้วได้สิบคะ สองมังกรคะจำนวนใดบวกแปดแล้วได้สิบมังกรหาเจอยังลูก
ต่อไปนะ
สอง
สองค่ะน้องเพลงคะจำนวนใดบวกกับแปดแล้วได้สิบดูจากภาพก็ได้แปดบวกไปอีกเท่าไหร่ถึงได้สิบลูก สองน้องเพลงยังไม่เปิดไมค์เลยลูกนะคุณครูได้ยินคุณครูพี่อันดาคะอ่าวงกลมสีแดงมีอยู่แปดบวกไปอีกเท่าไหร่ถึงจะถึงสิบลูกพี่อันดา
สอง สองสอง สองสี่
บวกไปอีกกี่วงลูกเมื่อกี้
ก็ตามหมูกู
อ่าวินโดว์ครับ คุณครูมีวงกลมสีแดงมาให้แปดวงแล้วคุณครูเพิ่มสีฟ้าไปอีกเท่าไหร่ถึงจะถึงสิบลูก พี่วินโดว์ครับ